วัสดีครับ พี่น้องนะครับ วันนี้จะมาชมสวนดอกไม้นะครับ อยู่ที่ ใกล้ๆบ้านเรานะครับ อยู่สวน ทุ่งวอ น่านะครับแอด สวนแปดศูนย์นะครับ ชื่อสวนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมดอกไม้สวยๆกันนะครับ ว่า ข้างในมีอะไรสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจบ้างครับ เชิญชมครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เช้านี้ก็ไอ้กุ้งเนาะ พามาเที่ยว อยู่โคราชอำเภอวังน้ำเขียว ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ เขาหน้าหนาวเนาะที่นี่เขาก็เริ่มปลูกดอกไม้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว พี่น้องเมืองดอกไม้เขามีแต่ดอกงามๆ เขาปลูกดอกไม้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ผู้ใดสนใจก็มาได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ มาเมื่อเดือนที่แล้วก็บ่งามขนาดนี้ค่ะ อันนี้มาอีก มาอีกรอบที่สามแล้วค่ะนี่ สวยค่ะ เดี๋ยวย่างเข้าไปเมืองข้างในนำกันค่ะ นี่ เขาสิมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บสดๆนำเลย ค่ะ ตามเขาไปเมืองนำกันเด้อค่ะ เฮาเข้าฟรีเด้อพี่น้อง นี่ เขาไปเมือง นี่ค่ะ นี่เขากำลังปลูกสตรอเบอรี่ แต่เขาบอกว่าก็เก็บได้แล้วค่ะ เขาว่าเก็บได้
มีลูกด้วยนะ
เขาว่ามีลูกอยู่
ลูกมันยังไม่อันนั้น
อืม
เป็นลูก
นั่นพอพอได้เก็บอยู่ค่ะ นี่สิพากันเก็บสตรอเบอรี่เนาะค่ะ นี่ แต่มันบ่ค่อยออกหลายปานใดดอกค่ะพี่น้อง ถ้าช่วงปลายเดือนพฤศจิกาธันวาพู้น อันนี้สิออกหลาย เบิ่งหน้าตาคนเก็บสตรอเบอรี่ อ่า ได้ลูกหนึ่ง สวยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตามไปเก็บนำกันต่อ โชว์อีกรอบนึง
ตอนนั้นเลยใช่ตอนนั้นใช่จะเยอะกว่า
อ่า เดี๋ยวก็ไปดูฝั่งนู้น ว่าบ่ค่อยมีก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เออ นี่ ได้หลายอยู่ค่ะ แต่มันบ่ทันออกหลายปานใดค่ะ ตามที่บอกนั่นแหละ ช่วงเดือนธันวาอากาศหนาวๆ อันนี้ก็ ทุ่งดอกไม้เขาเริ่มปลูกไว้ ตอนที่มาเดือน เดือนที่ผ่านมา เขากำลังเป็นช่วงปรับปรุงนะคะ แต่ว่ามาช่วงเดือนนี้กำลังสวยเลย ค่ะ
เดี๋ยวจะลอง
ดอกไม้ค่ะพี่น้อง สาวนิ้งเป็นคนมักดอกไม้ ไปเที่ยวก็มีแต่เน้นแต่ดอกไม้ แต่ชอบดอกไม้ที่ให้มันยืนต้นอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ แต่บ่ชอบให้ตัดออกจากต้นมัน ตัดแล้วก็เอาไปทิ้งเหี่ยวซื่อๆ ค่ะ สวยสวยสวยค่ะ สวย งามแฮง เคยไปเขาไปเขาค้อมาแล้วก็อยากได้ดอกไม้กลับมาปลูกอยู่บ้าน นี่มาวังน้ำเขียวก็สิหาไปปลูกอยู่บ้านอีกเด้บัดนี้ ไอ้กุ้งเพิ่นว่าไปเที่ยวเขาค้อเพิ่นบ่ได้เล่นฟอร์มูลามงเพิ่นว่ามันฝนตกเนาะค่ะ มันฝนตกแล้วมันก็หนาวนำ ฝน ฝนตกดีดีทางนั้น แต่ต้นนี้นี่พื้นมันแห้งแล้ว นี่อันนี้คนงานเพิ่นกำลัง พากันปรับปรุงสวนสตรอเบอรี่ ถางหญ้าออกจากร่อง ค่ะ แต่นี่ ไอ้กุ้งเพิ่นสิเล่นฟอร์มูลามงเพิ่นว่า ลองไปเมืองว่าเขาสิเล่นจั่งใด นี่ให้เมืองบรรยากาศคร่าวๆค่ะ ฉากหลังเป็นภูเขา อืม เป็นตาอยู่แฮงพี่น้อง มื้อใดก่อนสาวหนิงเกษียณสาวหนิงสิมาอยู่ จักสิอยู่ฮอดเกษียณหรือบ่เนาะ นี่ฝั่งนี้ก็สตรอเบอรี่คือกันค่ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยออก แสดงว่าเพิ่นปลูกหลัง เบิ่งพี่น้องดอกไม้ สาวหนิงบ่งึดหยังดอกงึดแต่ดอกไม้ แต่บ่ฮู้ชื่อดอกไม้ดอกค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ สาวหนิงบ่ฮู้ชื่อดอกไม้ดอก ว่าชื่ออิหยังแน่ๆ แต่แต่ให้เบิ่งความงามของมันซื่อๆ แต่บ้านเราก็เอิ้นต้นงอนไก่หั้นเนาะ แบบนี้ มันคล้ายๆ ดอกสีแดงๆนี่แหม นี่เขาเปิดนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเที่ยวกันล่ะค่ะ สาวหนิงพักอยู่ม่อนดาวกับที่พักเขาก็สวยอยู่ค่ะ แต่ว่าสาวหนิงบ่ได้รีวิวให้เบิ่ง ห้องพักก็บ่แพงเลย สะอาดสะอ้านนำค่ะ เป็นโซนส่วนตัวของเจ้าของ ถ้าพากันมาพักก็พักอยู่ม่อนดาวเด้อค่ะเด้อ ม่อนดาวบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลย สะอาด นี่อีกโซนหนึ่งเขาปลูกพร้อมกันกับอีกฝั่ง
เออแถวนี้เยอะอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวตามกัน สตรอเบอรี่เนี่ยเก็บได้
อืม เก็บดู ไอ้กุ้งเพิ่นสิลองเล่นรถฟอร์มูล่ามงค่ะ
คนเดียวก็ได้นะ คนเดียว สองคนก็ได้นั่งไหม
อืม อ่า
เอาไหมหลังรอบละห้าสิบบาทนั่งสองคน
อ๋อค่ะ
บังคับเองจะเอาไหม
โอเค โอเคค่ะ โอเค ค่ะ
ครับครับ ครับผมสองคน
สาวหนิงสิลองเล่นมึง ครั้งแรกในชีวิต สิสิลองเล่นมึงค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งวิธีการเขาลากขึ้นค่ะ
มาสักมา
ว่าเขาขึ้นแบบใด
มาถ่ายวันนี้ตั้งกล้อง
เดี๋ยวสาวหนิงไป เดี๋ยวสาวหนิงไปเมืองน้ำ
นั่งหลัง
ฮะ
นั่งหลังดิล่ะ
โอเค เออ
อ่าไม่รุนแรงไม่รุนแรง
ไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ค่ะ บ่บ่เป็นตาย้านเลยค่ะ ที่แรกเขาคิดว่ามันเป็นตาย้านมันน่ากลัวมัน บ่น่ากลัวเลยค่ะม่วน อยากเล่นอีกรอบหนึ่งเลยม่วนม่วนค่ะ อ่ารอบละห้าสิบบาทเจ้าของเพิ่นว่า
นั่งได้สองคนด้วย
ค่ะนั่งได้สองคน นี่เห็นเนาะ อืม บ่เป็นตาย้านเลยค่ะ มามาเลยค่ะ นี่สถานที่เพิ่นก็ปลอดภัยนำนี่ตรงนี้
แม่ก็ไม่ได้อะไรเลยพ่อ
เนี่ยของฝากเด้อค่ะนี่ นี่เขามีของฝาก
หนูขำวะ เฮีย ยังไม่จบเหรอวายอ่ะเธออ่ะ
มีสตรอเบอรี่
อันนี้
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดบาท อันไหนคะ ตัวนั้น
ขวดสามห้า สามขวดร้อย โอเคของเขาอยู่ ได้อยู่ โอเคอยู่ อันนี้พอเฮาเลยออกมาจากวังน้ำเขียว ตอนนี้สาวหนิงอยู่โซนผาเก็บตะวัน แล้วก็ออกมาจากผาเก็บตะวันเนาะก็มาแวะ แวะตรงสวนไอ้ฟอร์มูลามงแปดศูนย์เมื่อกี้นะคะ และที่นี่ข้างทางมันจะมีถนนของฝาก สาวหนิงก็มาแวะเมืองของฝากก่อน สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะพี่น้อง หลายแห้ง หลายหลายแห้ง
ไวน์ชิมได้นะคะ มาชิมดูก่อนค่ะ
ของฝากส่วนใหญ่ก็มีแต่แบบเดียวกัน น้ำผลไม้ น้ำสตรอเบอรี่
หวานอยู่ไวน์ชิมได้ลูกค้าจ๋าลองมาชิมดูก่อนค่ะชิมฟรี
ค่ะ อ่า
มีหลายแบบให้ลองนะคะ ลองได้ถูกใจค่อยซื้อค่ะลูกค้าแม่ค้าอยากให้ลองดู
อืม
มีหลายแบบให้ลองนะคะ ถ้าตัวนี้จะเป็นแบบหวานค่ะลูกค้า
อ่า อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นไวน์ผลไม้ค่ะลูกค้าใช่
เป็นไวน์ไวน์ผลไม้ค่ะ ไวน์ผลไม้เด้อ
เป็นของที่นี่แล้วก็ของต่างพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ถ้าตัวนี้จะเป็นรสองุ่นค่ะ ตัวนี้บ่มไม่ถึงปีนะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวตัวนี้โรงงานเขาทำมาแข่งกับสปายฟูมูลที่อร่อยเข้มข้น
อร่อยไหม
แล้วก็แบบที่สองหวานเปรี้ยว
เป็นจังไดแน่
อืมอ่า
เจี๊ยบ หวาน
ชิมเยอะ
<laughs>
เจี๊ยบเปรี้ยวเจี๊ยบ
ขับรถได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรชิมแม่ค้าให้ให้ชิมไม่เยอะ ถ้าตัวนี้จะเป็นแบบละมุนค่ะ อันนี้หวานละมุนนะ
เป็นยังไง
มีฝาดละมุนแล้วก็หวานละมุนแล้วก็มีพรีเมียมที่ลองดูตัวนี้ก่อนตัวนี้
รู้สึกว่าแก้วเดียวก็ละมุนแล้วใช่ไหมนั่น
ละมุนลิ้นไป
หน้าหวานเลย
อ่า
แน่หวานเนี่ยวายชิมได้นะคะ
อ่า
ลูกค้ามาชิมดูก่อนค่ะ
เป็นไง
เอาลองชิมได้แหนมเห็ดฟรีนะคะ ลองไหม
<laughs>
มาด้วยกันหรือเปล่า
เมืองนา เมืองนาไอ้กุ้งก็เป็นอย่างนั้น
ใช่เนาะพี่อยากเลือกใช่ค่ะ
แรงแรง
อีกสักตัวไหม
หน้าตาผสมกับไวน์หรอกมันของ
แรง
ลองลองอ่าอีกสักตัวหนึ่ง
หรูหราติ หน้าตาสมกับเหล้าขาวอยู่บ้าน
ชิมไวน์ได้นะคะ
แรงแรง
โอเค
<laughs>
ลองดูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ลองดูซิมาลองให้ชิมหน่อย
เอา
อ๋อเดี๋ยวให้
อืม
คุณพี่ผู้หญิงชิมเป็นตัว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวชิมเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ๋อได้ได้ตัวนั้นเนาะได้
อืม
เอาอันนี้
หวาน
อันนี้ฝากค่ะ
มันก็คือน้ำผลไม้เขาบ่มไว้นี่แหละค่ะพี่น้อง
ลองดูตัวนี้ถ้าตัวนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงค่ะ ตัวนี้ ดื่มง่ายอร่อยค่ะ
ลองมั้ง
กินได้ชิวๆเรื่อยๆค่ะนะคะตัวนี้ไวน์ชิมได้นะคะเออตัวนี้อร่อยค่ะดื่มง่ายด้วยค่ะ
อืม เออ อืมใช่ใช่ค่ะ
ถ้าตัวนี้แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็จะฉก
อุดหนุนขวดหนึ่งค่ะ ชิมมาหลายรสชาติแซ่บ
อันนี้สุกแล้วนะคะ มีเห็ดสามอย่างแล้วก็ไก่ทอดไร้
ทั้งหมดนั่นเลยค่ะพี่น้องแต่ว่า น้ำองุ่น
พี่ไม่ต้องดม
ไวน์องุ่นแซ่บกว่า
ถ้าดมบางคนจะไม่ชอบกลิ่นนี้เฮ้ยแต่
ค่ะ อืม
แก้มเหล้าอร่อยนะพี่
แม่ค้าเขาก็ชวนคุยดีค่ะ
ดมต้องดมก่อน
อืม
อ่าค่ะสามร้อยเอ้ยร้อยห้าสิบอ่ะ
ซื้อแล้วค่ะ หนึ่งขวด โชว์ขวดหน่อยสิพ่อ อืม
เก็บตังค์ก่อน
อ่า โชว์ขวด น่านได้แล้วไวน์องุ่น เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปเปกเสาเปกแรง
ตัวสีเขียวจะหวานนุ่มค่ะ
เลมอน ชิมเลมอน โอเมลอน เว้าผิด
ตัวสีเขียวนี้จะเป็นมรกตค่ะส่วนตัวนี้จะเป็น
กิโลเท่าไหร่คะ
โลละร้อยยี่สิบเองค่ะ
โลละร้อยยี่สิบ อืม ตัวสีเขียวอร่อยพ่อ ตัวสีเขียวอร่อย อร่อยไหม
ตัวสีเขียวมันจะหอมกว่านิดนึง
ใช่ใช่ ตัวสีเขียวหอมมาก
มันจะหอมกว่านิดนึง
หอม อันนี้เป็นร้านขายยาค่ะ อันนี้ยา
ยาของที่นี่นะคะ ของวังวาดค่ะ
ของวังวาด
ของที่นี่เลยโดยตรง
อืม นี่ค่ะ พี่น้อง ผู้ใดสนใจกะ นี่สนใจตัวนี้ นี่สนใจตัวนี้ค่ะ อืม
โอ้คาโด
อะโวคาโด แล้วก็กระเทียมดองค่ะ สาวนิ้งมักกระเทียมดองกับอะโวคาโดนี่แหละค่ะ
ที่ได้นะครับลูกค้าชิมได้นะครับ
อันนี้เม็ดอัลมอนด์ค่ะพี่น้อง
เก้าโลสิบโลราคาส่งเลยครับ
อืม
ดาวสดครับดูก่อนได้ครับ
ได้นะครับ
ร้านนี้ก็
ห้าโลสิบโลมีนะครับ
ผลไม้ เบิ่งติละพี่น้อง
หุ่นไร้เมล็ดครับ
อืม
ดาวนมสดครับ
โอ้ สวยมากเลย สวย สวยมากเลย
ห่อร้อยเดียวค่ะ
อันนี้ผัก
ได้นะคะ รับกัญชาด้วยไหมจ๊ะ โซดามะนาวใบกัญชาอร่อยนะคะ
นี่ แหนมมงแหนมหมู นี่อันนี้ค่ะ นี่เป็นสิ่งที่มักเลย
ทอดมาใหม่ๆเลยจ้า
นี่ เห็ดทอด นี่เห็ดทอด
ลองชิมได้ค่ะพี่
พ่อซื้อเห็ดทอดให้นะ
เอายังไง
เอา
รวมกันสองอย่างได้ค่ะ
สองถ้วยห้าสิบเนาะ ค่ะ เอา เอาสองถ้วย เอาอย่างละถ้วย
ลูกชิ้นเห็ดค่ะดูก่อนได้เลยนะคะ
อืม แซ่บค่ะพี่น้อง
เออเหมือนกันค่ะพี่แค่ว่าเขาทำมาลองผิวใสว่าจะเลือกได้
อืม สาวหนิงซื้อเห็ดทอดค่ะ สนใจเห็ดทอด
เท่ากันค่ะ
ใช่แล้วถุงเขาแบบอันนี้หมูก็จะหนาหน่อย คุณทำมาใหม่ๆอยู่เลยยังไม่เปรี้ยว เอา
สนใจองุ่นเขาพี่น้องเมืองติละเขาเฮ็ดเป็นพวงตั้งไว้
กินได้นะพี่องุ่นหวานนะคะ
งามงาม
จ้าองุ่นพุทรา
ถ้าเฮาเมืองงามงามนี่งามแฮง ค่ะ
ได้นะคะ
โลถุงละห้าโลก็มีนะครับ
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะนี่
สี่เอ่อสามร้อยห้าสิบครับ
ถุงละสามร้อยห้าสิบ
ครับผม เป็นก่อนได้นี้กิน
นี่ถ้าเป็นถุงอย่างนี้ล่ะคะ
แปดสิบบาทครับผม
แปดสิบบาท
ครับผม แปดสิบบาทถ้าอันนี้นะครับถุงเดียวนะครับสามร้อย
อืมอืมอร่อยอยู่พ่อ อืมอืมงามงาม
มีจะเป็นพวกสีเขียว
หวานอยู่ค่ะ หวานหวาน อร่อยอยู่นะ
เหลืองหวานหนึ่ง
เมืองพี่น้ององุ่น สาวนิ้งเหลือใจองุ่นเขามีปลาส้มด้วยค่ะ สามตัวร้อย แล้วก็องุ่นเมืองเขาจัดผลไม้ได้สวยแห้ง สวยสวยค่ะงาม อุดหนุนสมไปอีกสามโลร้อยค่ะ พอค่ะเพิ่นให้ชิมลูกหนึ่งเออโอเคอยู่ อันนี้แหนมเพิ่นหลายหลายนี่กับปลาส้ม นี่ค่ะ สาวหนิงสนใจอะโวคาโด ตั้งแต่ร้านแรกยันร้านสุดท้ายค่ะพี่น้อง หิวของฝาก กลับแล้วค่ะ กลับไปต่อ ไปหามึง ของอีก อันนี้บักเขียบอย่างเดียวเด้อค่ะสามโลร้อย
ลองดูลองชิมได้นะคะไวน์มีนะคะผลไม้ก็มีนะคะ
สาวหนิงเอาผสมก่อนค่ะ สาวหนิงเสือองุ่นค่ะองุ่นไร้เมล็ด
ของจีนขอบคุณนะคะ
ค่ะ เมืองนักท่องเที่ยวค่ะนักท่องเที่ยว
ห้าโลนี่ขายถูก
สาวหนิงชิมไปแล้วเมื่อกี้ค่ะสนใจก็เลยกลับมาซื้อ ชิมของเพิ่นแล้วก็ต้องซื้อของเพิ่นค่ะ จุดที่สองค่ะ จุดที่สองค่ะพี่น้อง อันนี้ของฝาก ได้ย่างหลายเลยค่ะตอนนี้กำลังสิไปจุดใหม่เมืองพี่น้องเมืองเขา เนี่ย เขา อำเภอวังน้ำเขียว มีแต่เขาคือกันแหละพี่น้องแต่ว่ามันบ่สูงคือเขาคอ ตอนนี้พากันมาแวะกินข้าวอยู่ ร้านอะไรนะ ส้มตำพันล้าน ค่ะอยู่โชคชัยเด้อค่ะ เมืองกับข้าว ร้านนี้อาหารเขาแซ่บทุกอย่างเลยค่ะ เมืองลูกค้า ลูกค้าเขาหลาย